สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ติดตามช่องพังอันดาพายนพเก้าอยู่ในขณะนี้ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ ภารกิจตอนเช้านะคะ ของพ่อควานแม่ควานนะคะ เราก็มาได้นะคะ ตัดหญ้านะคะ ต้นหญ้าสวยๆนะคะ เนี่ย เป็นหญ้าลำนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ มาดูต้นหญ้านะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ แหล่งอาหารนะคะของน้องๆนะคะ แม่ควานก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มาเจอหญ้าสวยๆนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อน้องๆจะได้อิ่มนะคะ คะแนนที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อุดหนุนสนับสนุนมานะคะ แม่ควานก็จะนำคะแนนส่วนนี้นะคะ เพื่อมาตัดหญ้านะคะ ฝั่งนู้นเป็นหญ้าเป็นหญ้าขนค่ะหญ้าหญ้ามะอ้วน
ยากคน
หญ้าขนนะคะหญ้าขน ฝั่งนี้เป็นเป็นหญ้าลำนะคะ ไม่ใช่เนเปียนะคะ ก็จะมีขน ถ้าเนเปียจะไม่มีขนนะคะ นี่นะคะ ต้นก็คล้ายๆเนเปียนะคะ เนาะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็ฝนตกนะคะ เมื่อวานก็ฝนตก วันนี้แม่ควานก็มาตัดดู ต้นหญ้าลำสวยๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง เอาขึ้นรถนะคะกำลังยกขึ้นรถนะคะ ควานม่อน กับควานเข้มนะคะ นี่นะคะกำลังเบรกนู่นนะคะ มีแต่หญ้าสวยๆเลยค่ะ น้องๆก็จะได้ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ พี่นพเก้า กับน้องอันดานะคะ ต้นหญ้าก็
นี่ก็เป็นไร่สับปะรดนะ
ต้นหญ้าก็ กำลังพอกินเลยค่ะกำลังกรอบๆเลยนะคะ ต้นหญ้า ไม่แก่มากนะคะ แล้วก็ไม่อ่อนมากนะคะ น้องกำลังชอบเลยนะคะ ต้นหญ้าสวยๆเลยนะคะ วันนี้ แม่ควานก็มาตั้งแต่เช้านะคะ ก็เพิ่งเสร็จนะคะ ดู ต้นหญ้าสวยๆเลยนะคะ อย่างกับปลูกไว้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ โอ้ยเต็มรถแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นไร่สับปะรดนะคะ ไร่สับปะรด นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะช่วยพ่อควานยก เดี๋ยวแม่ควานก็จะช่วยพ่อควานแบกนะคะ แล้วก็เราก็มาดูว่าน้องๆจะทานอร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานถ้า ภารกิจเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาไปดูน้องๆนะคะ ได้ทานโอ้นั่งพักก่อนนะคะ
พักก่อนครับ
วันนี้เราไปเจอผึ้งด้วยนะคะ เจอผึ้งใหญ่มากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้พี่ควานม่อนนะคะ
เราเพิ่งตอดนะ
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูผึ้งนะคะ
สิ่งนี้เลยครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ควานเข้มตัดนะคะ
ตัดไปตัดมา เห็นระทึกครับเห็นระทึก
นี่นะคะ ไปเจอผึ้งใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ คุณพ่อคุณแม่เห็นหรือเปล่า
มับ
<laughs> นี่นะคะผึ้ง
ตัดไปตัดมาพอควันหนีครับเมื่อกี้
ผึ้งรังใหญ่มากเลยนะคะ อาหารป่านะคะ
ไปแล้วมันแก้จะเรื่องอะไร
<laughs> คืออาหารแปะ
โอ้น้ำมันโทไปเครียด
รังใหญ่มากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะแม่ควานตัดไปก็ไปเจอหนอนด้วย โอ๊ย
เดี๋ยวมันต้องลึกในรถเลย
<laughs> แม่ควานตัดไปตัดมาไปเจอหนอนด้วยแม่ควานหยุดเลยนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวควันหนีครับเมื่อกี้
ต้นหญ้าสวยเมื่อกี้พ่อควานตัดไปไปเจอผึ้งนะคะ หนีนะคะ เหนื่อยไหมอันนี้พี่ควานม่อนนะคะกำลังยกขึ้นรถเลยนะคะหญ้าสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะช่วย
นู่นจะมาตายเลย
พ่อควานยกขึ้นรถก่อนนะคะ แล้วก็จะพาไปดูน้องๆนะคะ ได้ทานนะคะหญ้าสวยๆหญ้ากรอบๆนะคะ เดี๋ยวแม่ควาน
ขึ้นคะแนนของแม่ๆหน่อยนะครับ
ภารกิจ ยกขึ้นรถสดแล้วนะคะ แม่ควานก็จะพาไปดูนะคะ น้องๆได้ทาน ต้นหญ้าสวยๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่อุดหนุนสนับสนุนนะคะ ผลไม้ออนไลน์นะคะ ของครอบครัวน้องอันดานะคะ แม่ขวัญก็จะนำคะแนนส่วนนี้นะคะ เพื่อเติมน้ำมันรถนะคะ นี่มีแต่หญ้าสวยๆเลยนะคะ เพื่อให้น้องๆได้ทานนะคะ อิ่มท้องนะคะ คุณแม่อิ่มบุญนะคะ คุณน้องอิ่มท้องนะคะ น้องๆก็จะได้ ทานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ภารกิจเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูน้องได้ทานหญ้าอ่อนๆนะคะ จะเต็มรถแล้วนะคะ จะเต็มรถแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สาวสวยของเรานะคะ พี่นพเก้าก็ได้ทานนะคะ ต้นหญ้า
โอ้ดูน้องอันดาโขแล้วนะครับ
มาดูน้องอันดานะคะ ขอ โอ้โหโห ดูน้องอันดาขอนะคะ อันดาหิวเหรอลูก แหมให้แล้ว นี่นะคะ พี่นพเก้าของเราก็ได้ทานหญ้านะคะ หญ้าอ่อนๆ กรอบๆนะคะ ต้นหญ้าสวยๆ โอ้อันดาทำอะไรลูก ฮะ เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดนะคะ ที่นอนให้น้องนะคะ เพราะว่า แม่ควานพ่อควานนะคะเพิ่ง
เรียกคุณแย่ก่อนนะครับ
กลับมาถึงบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะให้สาวสวยของเรานะคะ อิระน้อย ได้ทานก่อนเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็เราไปดูคุณแม่คำแสนนะคะได้ทาน
แต่น้องแป๊บนึง
เนาะ
ครับผม
นี่นะคะ สาวสวยของเราอันดาสวัสดีค่ะก่อน ค่ะ
ค่ะสวยแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนเร็ว ค่ะ อ่ะค่ะก่อนอ่ะ
ยกสูงค่ะ
ค่ะก่อน
สูงก้นค่ะสวยสวย
ค่ะก่อน
ฮีค่ะสวยสวย
เสียงด้วย โอ้ มีเสียงด้วยนะคะ อุ้ยขอ ขออะไรอีก ฮะ
สวัสดีค่ะต้องขอ
ขออะไรอีก โอ้ สวัสดีค่ะ ต้องมีอะไรกินเหรอ อุ้ยขอ ขอ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็คุณแม่คำแสนนะคะ คุณแม่รถถัง ได้ทานนะคะ หญ้า ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังนะคะ
กันทำเส้น
กำลังเอาลงจากรถนะคะ เอาลงจากรถ นี่นะคะ ที่ไว้หญ้าสำหรับแม่ควานนะคะ เอาไว้ให้น้องๆได้ทานนะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ขวานก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่พลาดนะคะ ไม่พลาดความน่ารักของน้องๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ